สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะพูดที่มาถึงเรื่องที่มันจริงจังหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะ กล่าวถึงมานานแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่อ่ะผมว่าทุกคนถ้าพูดถึงวง CGM48 เนี่ยอ่ะเสื้อผมใส่ ซี จี เอ็ม เราต้องพูดถึง ซี จี เอ็ม เนาะก็ถ้าพูดถึงวง CGM48 เนี่ย ต้องบอกว่าในเรื่องของมาตรฐานการร้องการเต้นอะไรต่างๆเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ member เนี่ยส่วนใหญ่ก็คัดเลือกมาได้อย่างดีเยี่ยมแทบทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่า วง CGM48 เนี่ยต้องบอกแหละว่าณเวลานี้มันยังก้าวไปถึงความสมบูรณ์แบบไม่ได้เพราะว่า ขาดอยู่สิ่งหนึ่งที่มันเป็น ปัจจัยสำคัญส่วนสำคัญที่ทำให้วง BNK48 วงพี่สาวเจริญเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ในวงการเพลงได้จนถึงทุกวันนี้นะครับก็คือ บี เอ็น เค เขามี BNK48 The Campus ใช่ไหมครับส่วนของ CGM48 เนี่ยณเวลานี้เนี่ย ยังไม่มีเลยนะครับซึ่ง <coughs> อ่ะ ถามว่า BNK48 The Campus จะเป็นในรูปแบบใดเนี่ยก็ต้องบอกว่าสำหรับในมุมมองของผมนะครับผมอยากให้มีมากๆแล้วก็ถ้ามันมีได้เนี่ยสิ่งที่จะต้องมีเลยก็คือ อย่างแรก theater นะครับก็ ต้องบอกแหละว่า ตอนณเวลาที่วง BNK48 ดังขึ้นมาเนี่ยณเวลานั้นอ่ะปฏิเสธไม่ได้คุกกี้เสียงทายทำให้วงดังขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้า เมื่อวงดังขึ้นมาแล้วมันไม่มีอะไรที่มันสานต่อใน ให้มันเป็นระบบที่ สี่สิบแปด กรุ๊ปเขาทำเนี่ยมันก็จะ ดังมาแล้วก็หายไปอย่างแน่นอนนะครับก็ทำให้วง BNK48 เนี่ยตั้ง theater ขึ้นมานะครับซึ่ง theater เนี่ยมัน สำหรับ ชาว สี่สิบแปด กรุ๊ป ในจักรวาล สี่สิบแปด กรุ๊ปเลยถ้าไปถามรุ่นพี่ เอ เค บี เนี่ยยุยยุยเขาเป็นคนบอกเองเลยว่า theater คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับคือ ต้องบอกแหละว่า theater เนี่ยเหมือนบ้านหลังที่สองของน้องๆ อ่า member เลยนะครับแล้วก็สำหรับแฟนคลับเองเนี่ย theater ก็ เหมือนเป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้มาเสพความบันเทิงจากน้องๆมาได้หัวเราะได้สนุกสนานกันใช่ไหมครับในการดูการแสดงของน้องๆซึ่งต้องบอกแหละว่า theater มันคือ ความผูกพันกันระหว่าง member กับแฟนคลับจริงๆนะครับก็ทำให้เนี่ยมันทำให้ตอนนี้เนี่ย ในเมื่อ CGM48 ยังไม่มี theater เนี่ยมันมันก็เลยทำให้การพบเจอกันระหว่าง member กับแฟนคลับเนี่ยมันมันเจอกันไม่ได้เลย แล้วก็ตัวของเด็กๆ CGM48 เองก็ยังยังไม่เหมือนกับว่า ยังไม่ได้ทำงานแบบเต็มระบบอะครับ เพราะว่าตราบใดที่ member ยังไม่ได้ขึ้น theater เนี่ยมันก็เหมือนยังไม่ไม่สมบูรณ์แบบในการเป็น member ของ สี่สิบแปด กรุ๊ปใช่ไหมครับ ผมก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากให้ theater เกิดขึ้นเร็วๆ มากๆนะครับ member จะได้ขึ้นแสดงการโชว์การแสดงใน stage ต่างๆ ให้เราได้ชมกัน ผมเชื่อว่าน้องๆอยากอยากแสดง theater แหละนะครับ เพราะว่าน้องก็ดูรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามของ BNK48 ขึ้นแสดง theater กันทุกอาทิตย์เนี่ยเขาน่าจะมีความอยากขึ้นแสดงเหมือนกันนะครับอ่ะสิ่งที่สองที่ผมอยากให้มีเลยก็คือตู้ปลานะครับ คือณเวลานี้เนี่ยทาง CGM48 ยังไลฟ์อยู่ที่หอใช่ไหมครับใช้คำว่า Pop Up Live นะครับ แต่ว่าของ BNK48 เนี่ยต้องบอกเลยว่าตู้ปลาเนี่ยมันมันคือสิ่งที่ทำให้คนมาสนใจวง บี เอ็น เค เยอะจริงๆนะครับ คือในเรื่องของอความรักความผูกพันระหว่าง member แฟนคลับเนี่ยไม่ไม่น้อยกว่า theater เลยนะครับ ตู้ปลาเกิดก่อนด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ตู้ปลาเนี่ยเป็นสถานที่ที่เหมือนเอาไว้ฝึก member ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ แล้วก็ได้ฝึกพูด ฝึกคุย ฝึกแก้ไขสถานการณ์ ฝึกทำงานร่วมกันอยู่ในในไลฟ์ต่างๆของตู้ปลานะครับ เราจะเห็นเลยว่า ตอนรุ่นหนึ่งรุ่นสองเดบิวต์ใหม่ๆเนี่ยจะออกตู้ปลากันถี่มากๆ แล้วมันจะทำให้คนจดจำได้เลยว่า เอ้ยไอ้น้องคนนี้ <coughs> โทษนะครับ มีบุคลิกมีลักษณะอะไรอย่างไรใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับว่าอ่าตู้ปลาถ้าตู้ปลาเก่าเนี่ยมันเล็กนิดเดียวเองนะครับ คือนั่งอยู่เนี่ยมองออกไปเนี่ยไม่กี่เมตรก็มีแฟนคลับมุงกันเป็นแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเป็นการฝึกการแก้ไขสถานการณ์ฝึกควบคุมความตื่นเต้นอะไรต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แต่ว่าทาง CGM48 เนี่ย ตอนนี้ตู้ปลาไม่มีก็ใช้วิธี Pop Up Live Live กันที่หอไปก่อน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของความตื่นเต้นความอะไรต่างๆเนี่ยมันมันคนละอย่างกันเลยนะครับ ผมก็คาดหวังว่าอยากให้ทำตู้ปลาขึ้นมาสักตู้เพื่อให้น้องได้มาไลฟ์ให้ทุกคนดูกันแบบสดๆในห้างเหมือนที่ BNK48 ทำนะครับ แล้วก็ใครเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็อาจจะแบบเออโดนน้องตกได้โดยไม่รู้ตัวนะครับอ่ะมากันที่ต่อไปนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้มีมากๆเลยพอมี theater มีตู้ปลาแล้ว มันก็ต้องมีคาเฟ่ตามมานะครับ คืออันเนี้ยผมผมมองในมุมของ ของแฟนคลับ ชาวเชียงใหม่นะโอตาชาวเชียงใหม่อ่ะผมว่าเขา เขาคงคับแค้นใจน่าดูอ่ะเวลาที่อ่ะมีของอะไรใหม่ๆออกมาเช่นที่รองแก้ว ซี จี เอ็ม magnet อะไรของ ซี จี เอ็ม ต่างๆมาเนี่ยแทนที่มันจะมาขายที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ ดันไปเปิดขายที่ theater ที่กรุงเทพก่อนซึ่ง ผมว่าแฟนคลับโอตาชาวเชียงใหม่เนี่ยนั่งมองตากันปริบๆเลยว่า อ้าวนี่วงบ้านเกิดเมืองนอนกูแท้ๆทำไม กูไม่รู้จะหาซื้อไงกูต้องเดินทางไปกรุงเทพหรือกูต้อง ฝาก อ่าคนเขาซื้อหรือว่าไปซื้อต่อจากพ่อค้าทีราคาก็แพงกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะครับมัน มันผมว่าอืมไม่ไม่โอเคอะถ้าผมเป็นคนเชียงใหม่ผมก็ไม่โอเคกับตรงนี้นะครับผมก็อยากให้เออทำ อย่างน้อยถ้ามันไม่มี theater มันไม่มีตู้ปลาทำคาเฟ่ขึ้นมาก่อนให้คนเชียงใหม่ก็ได้มาแบบเออมาซื้อของ ซื้อน้ำซื้ออะไรได้พูดคุยพบปะสังสรรค์กันมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ คือในนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอ่ะยุคนี้ต้องบอกแล้วคนเราชอบเสพซื้อกาแฟกันกินกันอยู่แล้วซื้อน้ำกินซื้ออะไรกินอยู่แล้วแล้วถ้าสมมุติว่าคน ที่เดินผ่านไปผ่านมาในห้างนั้นที่มีคาเฟ่ของ CGM สี่สิบแปด ตั้งอยู่เนี่ย ผมว่าเขาเขาก็น่าจะรู้สึกโอเคนะที่ไปซื้อน้ำหนึ่งแก้วอ่ะร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบบาทแล้วมันได้ที่รองแก้วมาหนึ่งอันเนี่ยแล้วเป็นรูปสาวๆน่ารักน่ารักเนี่ยเผลอๆจะ โดน ตกเราอาจจะได้โอตะเพิ่มมาอีกหลายชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองไว้นะครับนอกจากนั้นแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้มีมากๆเลยก็คือ ช็อปนะครับซึ่งขอเป็นช็อปที่อลังการงานสร้างหน่อยนะครับไม่ใช่เป็นช็อปที่ เล็กมากถึงมากที่สุดของ BNK สี่'48 อย่างอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับคือช็อป บี เอ็น เค นี่เล็กจริงๆนะครับเข้าไปนี่ก็ เข้าไปก็คือเจอหน้าคนขายเลยแล้วของก็มีให้เลือกน้อยมากนะครับผมรู้สึกว่า มันมันตอบโจทย์ไม่ได้นะครับคือเราเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราก็อยากเข้าไปเดินชิลๆดูว่าของมันมีอะไรยังไงมีสินค้าอะไรให้เลือกเยอะแยะไหมแต่ว่า เอ่อช็อปของ บี เอ็น เค เนี่ยไม่ ตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งผมมองว่า ไอ้ของที่มันขายอยู่ในออนไลน์ใน Shopee อะไรเนี่ยถ้าเอามาลงช็อป ขายมันน่าจะดีกว่านะครับยังไงคนซื้อเขาก็อยากเห็นของก่อนที่จะจ่ายเงินนะครับอันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับว่าเออมันถ้ามี CGM สี่สิบแปด The Campus ซึ่งประกอบไปด้วยสี่อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะทำให้วงเจริญเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วเหมือนตอนที่ BNK สี่สิบแปด เจริญเติบโตขึ้นมาอย่างทุกวันนี้นะครับก็คิดเห็นประการใดก็เขียนมาได้นะครับแต่ขอให้เป็นถ้อยคำที่สุภาพและมีเหตุผลที่ ที่ดีพอนะครับไม่มาเกรียนไม่มาแซะใส่กันนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ